สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ที่สนใจเลี้ยงผึ้งครับ เอาละครับมื้อนี้ สิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่ง กองผึ้งที่เพิ่น เลี้ยงแบบใส่ค้อนครับมื้อนี้ผึ้งมันหนี ผึ้งหนีแล้ว ที่ไปแนะนำเขาเจ้าให้เขาเจ้าเอาค้อนออกทำความสะอาดไว้ ให้ผึ้งกลับเข้ามาเขาใหม่ครับ คันถ้าเขาบอกค้อนออกผึ้งก็ที่บ่เข้ามาอยู่ เราต้องเอาค้อนออก ครับสำหรับผึ้งที่มันหนี ทิ่มหางไปแล้วเหลือแต่ค้อนกับด่างนะครับ ผึ้งซุมนี้มันเป็นผึ้ง เลี้ยงแบบใส่ค้อนครับตอนแรกจับเลี้ยงแบบใส่ค้อน ไปเบิ่งกันเลยครับ ครับนี่เราก็กองหนึ่ง โอ้ตัวบ่ดีปะเนี่ยมันงุนเงี้ยงุนเงี้ยนะพ่อ
นั่นละมันหลายๆอย่าง
มันงุนเงี้ยงุนเงี้ยแบบนี้บ่ดีเผึ้งบ่อยากอยู่สิ
บ่ถึงมันคุมมัน
ขามันบ่ดีขาตั้งบ่ดี
ถึงมันคุมมันหก
ครับ
โอ้ยหัวสันละออกแบบเฮ็ดจังไดเว้ย เป็นพอดีไป
นี่ ข้างในมีค้อนนี่ ตะกอนเลี้ยงใส่ค้อนครับเนี่ย
นี่มันกำลังอันนั้นอยู่นี่
ตะกอนเพิ่นเลี้ยงใส่ค้อน มันนี่ผึ้งหนีแล้วเขาต้องเอาค้อนออก
อืมนั่นแหละสิได้จัดค้อนทำความสะอาดค้อนใหม่
เอาค้อนออกทำความสะอาดอีกไหม
เออนี่
เอาเอานี้เลยออกเลยนะพ่อ
มันแมงสาบ
ครับออกเลยออกเลย
เดี๋ยวบันเฮ็ดก็สิได้เฮ็ดเมื่อเฮ็ดมันแล้วหรือพ่อมันเรื่องบ่จากอันนั้น บ่ได้เยี่ยม
บ่ยกออกไปเลย
แมงสาบฮะ
ยกออกไปเลยเอาออกไว้บ่ต้องเอาใส่ทำทำความสะอาดรถ
มันบ่ทันเฮ็ดนี่แล้ว
หันแล้วเอาออกไปเลย
บ่ทันมีเวลาอันนั้นแล้วคุณนะแมงสาบก็มาน่ะนะ
พูดอะ ข้างในสกปรกเบิดคันเป็นจังซี่เพิ่งบ่เขาเนี่ย
อืม อืมนั่นล่ะ
มีขี้เกียจจังซี่ก็บ่เข้า
แต่ว่ามันก็เข้าวังสี่หกนี่แหละมั้ง
ครับ
ครับ
ขี้เกียจก็หลาย
ออก
งาไม้ก็อย่าให้มันจ้องเนี่ย คันจ้องมดขึ้นได้ยากมันเหงาจังซี่ บ่ให้จ้องขึ้นคันมดไต่ขึ้นไปมันกายนะมันเคี่ยงขึ้นไปแล้วมันก็สิเข้าไปกวนเพิ่ง
นี่
ต้องไปขูดทิ่มเลยเนี่ยเอาเอาด่างเก่านี่ไปต้ม
นี่ดังนั่นละผมสิจังว่าสิต้มก็เลยบ่ท่านนั่น
เอาไป เอาไปต้มเฮ็ดไข่มาทาอีกไหม
นั่นละสิไปต้มเอาอยู่คุณดังนั่น
ครับ
เดี๋ยวไว้นี่ก่อนเดี๋ยวมันสิอันนั้น
ไปต้มไหม
เดี๋ยวพี่หมองเก็บ
สุมันก็เฮ็ดคือกัน
อืมสิเฮ็ดมันนะ
ตั้งเอาที่ละไว้หน้าไปทั้งโล่งๆแบบนี้คือเก่าเนี่ยนี่
เก่า อันไม่นี่ที่มันสร้างขึ้นมาอันเดียวนี่
เป็นแปลน ครับ
นี่มีอันเดียวนี่สร้างขึ้นมาแล้วมันออกไปนี่ นี่นี่นี่ด่างไม่
เพราะว่าเราเราเฮ็ดปีปีแรกครับมันเข้าอยู่แล้ว
เออ เออเขาดีเขาดีแป๊บเดียวก็เขา
เข้าดีอยู่มันนี่หน้านี่มันก็หนีมาธรรมดาจังไงมันก็มาไหม ช่วงปีใหม่น่ะ
คันเฮ็ดเนี่ยแป๊บเดียวก็เขาเพียงแต่หมองว่างหมองหยังกับอัน
ครับช่วงปีใหม่
รักษาอันบ่ดีปานใด
ช่วงปีใหม่เนี่ยก็สิมาไหม
ไอ้
สำหรับอาหารผลบ่เอื้อผลส่วนปาล์มเราอ่ะ
นี่ก็อันนั้นแล้วนี่ ไอ้ก็จังว่าคุยกันอยู่ว่าเออมาทำความสะอาดมาต้มผึ้งต้มหยังเฮ็ดว่างไหม
ครับต้มไข่ไหมแล้วก็
ว่างดีๆ
ท้าอีกไหมแล้วก็เข้ามาล็อกซุ้มก้อนเนี่ยมันจะแยกไปอ่ะ
โอ้เข้าง่ายอยู่ง่ายอยู่บ่ยาก
ครับครับ สำหรับผู้เลี้ยงเผิงไหมครับเฮ็ดทำความสะอาดได้แบบนี้แหละ
เฮ็ดแป๊บเดียวมันก็เข้าแล้ว